ค่ะตอนนี้ก็อยู่เอพนาก็มาดูหนังกับมิ้นสองคนดูฤดูที่ฉันเหงา
อย่าพูดดิ
<laughs> รอบบ่ายโมงตอนแรกมิ้นดูมิ้นบอกว่ารอบบ่ายสองนี่บ่ายโมง
ไอ้เหี้ยมึงบอกบ่ายสอง
บ่ายโมง
บอกให้กูดูอี
เรื่องละร้อยเองข้างบนอ่ะ100ข้างล่าง80อีมิ้น
อะไรข้างบนข้างล่างอ่ะเขาเรียก
ที่นั่ง
เออปัญญาอ่อน
ที่นั่งอ่ะข้างบนอ่ะ เออ
อ้าวทำไมข้างบนนะ
โอ้ยเฮียมิ้นแม่งกดตีที่นั่งข้างบนอ่ะ
คนน้อยดีว่ะ
ที่นั่งข้างบนอ่ะ 100 ที่นั่งข้างล่างอ่ะ
ดูกันสองคนเนาะดูสองคนนะไม่ใช่
80 แล้วที
ในโรงมีสองคน
นี้
ล้อเล่น
ถามมิ้นว่ามิ้นเราก็ถามมิ้นว่ามิ้นทำไมไม่เลือกไอ้ที่มัน80อ่ะบอกว่าได้ยินว่า180 180ที่อะไรอยู่ตรงกลางข้างบนมันต้องแพงกว่าข้างล่างดิ
เยอะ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 
ทีนี้ก็เลยซื้อ มิ้นก็เลยเอาเรื่องละร้อยแต่ถูกมากเลยนะ
เยอะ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 
ตอนแรกคิด <laughs> ว่าจะเลือกไอ้เนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
<laughs> ผมไม่มีคน ตอนแรกก็คิดว่า
no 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 อย่า
เรื่องละ160 180 อะไรประมาณเนี้ย
อย่า อย่าแม่ง
นี้ก็เรื่องละร้อยเองก็ใครจะมาดูก็มาดูได้นะวันเนี้ยที่เอฟขนาดนะไมค์ก็มาดู
พรุ่งนี้ก็น่าจะอีกวัน
รอบบ่ายโมง
เอาบอกแล้วบอกแล้ว
ก็ พูดดีก็ได้ดูรอบบ่ายโมงแล้วก็
วิ่งมาจะกินป๊อปคอร์น
เอ้ยกูไม่ใช่แฟนมึงนะเว้ยดูรอบบ่ายโมง
ไม่แฟนอีหรอ
เฮ้ย ทะลึ่งหน้าวะ ดูรอบบ่ายโมงก็ แค่นี้แหละไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่เคยมาหรอก ใครอะถูกใจ